สวยๆครับ นี่ก็คือหอมแขกครับ ที่เราปลูกไว้ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับดูสวยเลยนะครับ ต้นแข็งแรงอวบอิ่มนะครับ ปลูกใส่กระถางไว้อย่างนี้เราสามารถที่จะ เอาไว้ เป็นส่วนหนึ่งของครัวได้สบายนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับปลูกเองกินเอง ง่ายๆปลอดภัยครับ เรามีกระถางเก่าๆดินเก่าๆก็สามารถที่จะ ใช้หัวเขานี้ไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรนะครับ ปาดตรงข้างบนหน่อยนึงลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปแล้วก็ดินกลบนะครับ พอเขาโตได้ขนาดนี้นะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ที่เราหมักแล้วนะครับเหลือแต่กากปุ๋ยคอกนี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มดินให้เขาหน่อยดูแลวางไว้ ในพื้นที่มีแดด มาสัก 70% ครับ แค่นี้เองครับ เราก็ได้ หอม แขกไว้ ใช้ในครัวเรือนแบบ ง่ายๆสะอาดๆปลอดภัยนะครับไม่ต้องไปตลาดเพิ่มความเสี่ยงเรามีเปลือกไข่ในครัว อย่างนี้นะครับ พอตากแห้งๆแล้วเราก็มาบี้ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็โรยลงไปนะครับ ครับโรยลงไปก่อนก็ได้นะครับ ประโยชน์ของไข่นี้ก็สามารถที่จะเป็นปุ๋ยให้กับ ต้นหอมแขกของเราและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาจะป้องกันหอยทากป้องกันแมลงนะครับ เพราะเปลือกไข่นี่จะมีกลิ่น นะครับที่หอยทากไม่ชอบนะครับ ถ้าเราเอาไปคั่วยิ่งจะดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้ง ตัวป้องกันแมลงได้นะครับ ง่ายๆครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลแนะนำของง่ายๆนะครับ ส่งเสริมการปลูกนะครับวันนี้แนะนำเรื่องการปลูกหอมแขกนะครับ ง่ายๆสบายๆนะครับ แล้วก็วิธีการดูแล ลักษณะนี้ แค่นี้เองครับ แม่บ้านก็ชื่นใจแล้วครับพ่อบ้านทำไว้ให้ จะใช้ก็มาตัดเอานะครับ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ แค่ดูแลดินปุ๋ย แค่นั้นเอง ง่ายๆครับ ส่งเสริมการปลูกส่งเสริมแม่บ้านทำกับข้าวได้ง่ายๆจากเกษตรรั้วบ้านชาแนลครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ